รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค หรือ Education Hub เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับนานาชาติ และเตรียมความพร้อมให้นักเรียนไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และประชาคมโลก รวมถึงการรองรับนักเรียนต่างชาติด้วย ค่ะ วันนี้ดิฉันก็มาอยู่ที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมจังหวัดตาก ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษอยู่ติดชายแดนพม่า เราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนโครงการ Education Hub หลักสูตรพหุภาษาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนสรรพวิทยาคม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีการจัดการเรียนการสอนในโปรแกรมพหุภาษา ในโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค Education Hub โรงเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนอำเภอแม่สอดเอง รวมทั้งการที่โรงเรียนสามารถรองรับนักเรียนที่อาศัยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ที่ต้องการเข้ามาศึกษาต่อที่มีความหลากหลายทางด้านภาษา วัฒนธรรม ซึ่งเป็นพหุสังคมอย่างแท้จริงนอกจากนี้แม่สอดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีผู้ปกครองของนักเรียนเดินทางมาทำธุรกิจและมองหาสถานที่เรียนที่เป็นมาตรฐานสากล ซึ่งโรงเรียนสรรพวิทยาคมสามารถตอบโจทย์นี้ได้เป็นอย่างดีห้องเรียนโปรแกรมพหุภาษาจัดการเรียนการสอนโดยครูชาวต่างชาติที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอนถึง 12 คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา การงานอาชีพ คิดเป็น 75% ของจำนวนเวลาเรียนทั้งหมดที่นักเรียนจะได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษ โปรแกรมพหุภาษานั้น โรงเรียนจัดรายวิชาเพิ่มเติม ได้แก่ภาษาจีน ภาษาเมียนมา ภาษาเกาหลี ความหลากหลายทางภาษาจึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเรียนในปัจจุบันนี้ ยิ่งเรียนรู้มากภาษา ยิ่งทำให้เป็นผู้รอบรู้ในสาขาต่างๆเพิ่มขึ้น
สำหรับห้องเรียนหรือว่าโปรแกรมพหุภาษาของโรงเรียนสรรพวิทยาคมที่เราเชื่อมั่นแล้วก็ส่งลูกเข้ามาเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าผลผลิตที่ออกไปแล้วเราก็เห็นว่าเด็กๆมีที่มาที่ไป แล้วก็สามารถไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นที่มีคุณภาพมากขึ้น ดังนั้นก็เป็นความเชื่อมั่นของผู้ปกครองที่จะส่งลูกมาเรียน ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริง เนื่องจากว่าเด็กๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเด็กไทยเท่านั้นก็จะมีชาวต่างชาติหลากหลายภาษาที่มาเรียนอยู่ด้วยกัน เพื่อนๆเขาเองก็มาจากทั้งประเทศไต้หวันประเทศเมียนมาที่เป็นประเทศใกล้เคียงนะคะรวมทั้งภาษาจีนที่นักเรียนได้ไปด้วย ดังนั้นเราก็เลยถือว่าการที่ส่งลูกมาเรียนโปรแกรมนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเราเหมือนกันค่ะ
I study grade 11 at Sapawithayakom School in the multilingual program. The reason I study in this program is because I have strong interest in languages, especially in English. I feel like English is a very important language since it is used worldwide.
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नासनीन, मैं उम्र 16 साल, मैं ग्रेड 10, मैं MP class में पंखा हूँ और ख़ास में AC भी लगाते हैं और मैं बहुत खुश हूँ और सारे दोस्त भी बहुत अच्छा लगती है। इस MP का फ़ायदा ये है, हमारा इंग्लिश ज़ुबान अच्छा होगा।
မင်္ဂလာပါကျွန်တော်နာမည်ကေတီခွန်ပါကျွန်တော်စဖဝိရိယကုံကျောင်း MP program ဆယ်တန်းမှာကျောင်းတက်နေတာဖြစ်ပါတယ်။ MP program ဆိုတာ Multilingual language လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီ program လေးကိုရွေးချယ်ဖြစ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းရင်းကတော့ English ဘာသာအဓိကလိုချင်လို့ဖြစ်ပါတယ်။ English ဘာသာဒီကမ္ဘာသုံးတဲ့ international language လေးဖြစ်ပါတယ်။
大家好，我叫斯鲁维琼提，我现在在สภวิทยาคม学校学习，在高二13班。我在 MP 学习是因为我想让我的英语变得更好，也学习中文是因为现在中国发展的特别快，这是原因为什么我学习中文。
ค่ะ และนี่ก็คือ International Program ของโรงเรียนสรรพวิทยาคมสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ